ค่ะสำหรับคริสต์มาสปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษสำหรับทุกคนเลยจริงๆนะคะ มีการเฉลิมฉลองเล็กๆ แบบในครอบครัว ครอบครัวคริสตจักร Abundant Life ของเราก็เช่นกันค่ะ วันนี้เรามีละครคริสต์มาสนะคะ ที่ทุกคนตั้งใจร่วมกันสร้างขึ้นมา เพื่อให้คนที่จะได้เห็นรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาส ได้รู้ถึงความหมายที่แท้จริงของการมาประสูติของพระเยซู แล้วในวันนี้ค่ะ ทุกคนจะได้เข้าถึงความหมายของคริสต์มาสผ่านตัวละคร ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอดีตด้วย ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้พวกเขาด้วยค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าที่โรงเรียนเป็นไงบ้างลูก
ก็ ก็โอเคนะคะแม่ก็ดีค่ะ แต่ว่าวันเนี้ยเป็นวันศุกร์ครูยังสั่งการบ้านอีกค่ะแม่
จริงเหรอคงไม่ใช้เวลาเยอะมากขนาดนั้นมั้งการบ้านอะไรลูก
ก็ไม่น่าเยอะหรอกค่ะแม่ แต่ว่าครูเขาสั่งเกี่ยวกับเรื่องสั้นค่ะ เขาให้เราเขียนเรื่องสั้นว่าคริสต์มาสมีความหมายกับเรายังไงคะแม่
ฟังดูก็ไม่ได้ยากเกินไปนะแล้วหนูจะเขียนอะไรล่ะ
หนูคิดว่าน่าจะไม่ยากนะคะ แต่ว่า อืมเอาจริงๆอะหนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะแม่ว่าจะเขียนเรื่องอะไรดี แต่ว่า ได้ยินมาว่าอแมนดาบอกว่าเขาจะเขียนเรื่องว่า เกี่ยวกับการไปใช้เวลากับครอบครัวที่บ้านคุณปู่อะค่ะแม่ ส่วนลิเดียเพื่อนหนูอีกคนนึงเขาก็จะเขียนเรื่องรายการของขวัญวันคริสต์มาสที่เธออยากได้ ถ้าเป็นหนูนะแม่ อืม แม่ว่าหนูเขียนเรื่องเกี่ยวกับที่เหล่านักปราชญ์เอาของขวัญไปให้วันเยซูประสูติดีไหมคะ
จริงๆแล้วคริสต์มาสน่ะเกิดขึ้นมานานมากกว่านั้นอีกนะ
หนูรู้ค่ะแม่ก็ ก็เกิดตอนที่พระเยซูประสูติใช่ไหมคะแม่
คริสต์มาสเกิดมาก่อนหน้านั้นอีก
อ้าว แม่หมายความว่าไงอะคะ
คริสต์มาสน่ะเกิดขึ้นมาในกาลเวลาที่นานนานมากแล้ว ตอนนั้นที่พระเจ้าสร้างโลกมนุษย์คู่แรกของโลกอดัมและเอวาลูกจำบาปครั้งแรกที่พวกเขาทำได้ไหม
จำได้ค่ะที่ที่เขากินผลไม้ต้องห้ามใช่ไหมคะแม่
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ใครๆก็เรียนเรียนกันตั้งแต่คริสตจักรเด็กแล้วใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
แล้ว มันเกี่ยวกับคริสต์มาสยังไงอะคะ
แหม ก็พอนะกล่าวไว้ในโรมบทที่ห้าข้อสิบสองเดี๋ยวมาเปิดพระคัมภีร์ดูกัน เขียนว่าเพราะเหตุนี้บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว และความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้น และความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคน เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป ในอดีตนะ ผู้คนก็ถวายสัตว์เพื่อล้างบาปกันนะ แต่พระเจ้ารู้ว่าบาปจะหนาขึ้นมาก จนการกระทำเช่นนั้นก็ไม่เพียงพอแล้ว พระเจ้าจึงได้วางแผนส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายเพื่อบาปของเรา นั่นคือการเริ่มต้นของคริสต์มาส
อืม จากที่แม่เล่ามาเอาจริงๆหนูไม่รู้เลยนะคะว่าคริสต์มาสหรือว่าการประสูติของพระเยซูเนี่ยเป็นการวางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ
โอ้ เป็นการเป็นแผนการของพระเจ้าแน่นอนลูกจ๋า พระเจ้าบอกเรื่องราวเหล่านั้นให้กับเหล่าศาสดาว่าพระบุตรของพระองค์จะมาถือกำเนิด หนึ่งในนั้นคือท่านอิสยาห์มาดูกันว่าท่านว่ายังไง
เพราะฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานหมายสำคัญเอง ดูเถิด หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะเกิดมา จะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล ด้วยว่ามีบุตรคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่เหนือบ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่า ผู้ที่มหัศจรรย์ ที่ปรึกษา พระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช
และท่านมีคาก็มีเรื่องประกาศ
เบธเลเฮมเอฟราอิมเอ๋ย แต่เจ้าผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาคนยูดาห์ที่นับเป็นพันๆ จากเจ้าจะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเรา เป็นผู้ที่จะปกครองในอิสราเอล ดั้งเดิมของท่านมาจากสมัยเก่า จากสมัยโบราณกาล
ท่านมาลาคีได้พยากรณ์ถึงการมาของพระเยซูด้วย ท่านจอห์นเดอะแบปติสต์ด้วย มาฟังพระคำมาลาคีบทที่สามข้อหนึ่งกัน
พระเยโฮวาจอมโยธาตรัสว่า ดูเถิด เราจะส่งทูตของเราไป และตระเตรียมหนทางไว้ข้างหน้าเรา และองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ซึ่งเจ้าแสวงหานั้น จะเสด็จมายังพระวิหารของพระองค์อย่างกระทันหัน ทูตแห่งพันธสัญญาผู้ที่เจ้าพอใจนั้น ดูเถิด ท่านจะเสด็จมา
เห็นไหมล่ะลูก ว่าเรื่องราวของคริสต์มาสน่ะได้พยากรณ์ผ่านเหล่าศาสดาเหล่านั้น เมื่อเวลานั้นมาถึงพระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์มาหามารีสาวพรหมจรรย์เพื่อบอกการมาของบุตรพระเจ้า
เธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมาก จงชื่นชมยินดีเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ
มารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้นและรำพึงว่าคำทักทายมีความหมายว่าอย่างไร
มารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน นี่แน่เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรชายนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และได้ชื่อเป็นบุตรของพระเจ้าองค์สูงสุด พระผู้เป็นเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิตย์ แผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย
นี่แน่ ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน
มารีเธอรู้ไหม ว่าลูกน้อยของเธอ วันหนึ่งจะเดินเหนือทะเล มารีเธอรู้ไหม ว่าลูกน้อยของเธอ จะช่วยลูกหลานเธอให้รอดเธอรู้ไหม ว่าลูกน้อยของเธอ ได้ทำให้เธอเปลี่ยนแปลง เด็กน้อยที่เธอโอบกอดไว้ วันหนึ่งจะโอบอุ้มเธอ มารีเธอรู้ไหม
อยู่มาคราวนั้นมีรับสั่งจากจักรพรรดิออกัสตัสให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่มีการจดทะเบียนสำมะโนครัว เกิดขึ้นในสมัยที่คิรินิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรีย คนทั้งหลายต่างก็ไปจดทะเบียนที่เมืองของตน โยเซฟก็เดินทางจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี ไปที่เมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียด้วย เพราะว่าเขาเป็นวงศ์วานและเชื้อสายของดาวิด เขาไปจดทะเบียนพร้อมกับมารีหญิงที่เขาหมั้นไว้แล้วและกำลังตั้งครรภ์ ขณะที่เขาทั้งสองอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตร นางจึงคลอดบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขา
ราตรีสง่า ราตรีสว่าง แสงจันทรา ส่องทั่วลา ใน รางหญ้ามีทารกอ่อน บริสุทธิ์สุภาพวิภา บรรทมเป็นสุขสบาย บรรทมเป็นสุขสบาย
ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขาและเขากลัวนัก ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีของมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้น ชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแต่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานนั้น เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮม ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา เขาก็รีบไป และพบกับนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า เมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น คนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอกกับเขา ส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้และรำพึงอยู่ในใจ บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็นที่ได้กล่าวไว้กับพวกเขา
กุมารใครหนอนอนใน อ้อมกอดมารีมารดางามโสภา เหล่าทูตสวรรค์พากันร้องเพลงคนเลี้ยงแกะมากราบวันทา คือองค์พระคริสต์ราชา คนเลี้ยงแกะฟังเทวาร้องเพลง คือองค์พระคริสต์ราชา กุมารบุตราแห่งมารี
พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกนักปราชญ์มาจากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า
พระกุมารผู้ซึ่งบังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวอยู่ที่ไหน เราเห็นท่าน ทางดวงดาวทิศตะวันออก เราจึงมาเพื่อนมัสการท่าน
ท่านทั้งหลายจงออกค้นหาพระกุมารนั้น เมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งเราด้วย เราต้องการจะไปนมัสการท่าน <laughs>
พวกนักปราชญ์จึงไปตามรับสั่ง และดาวซึ่งพวกเขาเห็นทางทิศตะวันออกนั้นได้นำหน้าพวกเขาไป จนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ซึ่งพระกุมารอยู่นั้น เมื่อพวกนักปราชญ์ได้เห็นดาวนั้นแล้ว ก็มีความยินดียิ่งนัก เมื่อเข้าไปในบ้านก็พบพระกุมารกับนางมารีมารดา จึงก้มลงนมัสการพระกุมารนั้น แล้วเปิดหีบสมบัติของพวกเขา และถวายเครื่องบรรณาการแด่พระกุมาร คือทองคำ กำยาน และมดยอก
เมื่อคืนวันนั้น เป็นคืนสำคัญทั่วโลกาคือเป็นเวลาที่พระคริสต์ได้ประสูติ นานมานักหนา ทั่วลาต้องถูกยุบจา บันวิโยคโศกสันทุกคืนวันไม่เว้นไหว พระคริสต์จึงได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อทรงเปลื้องหนี้ความบาปของปวงประชา ข้า ขอบูชา กราบเท้า กราบไหว้พระเย ซู เพราะว่า ใน วันนั้น ทรงธรรม เสด็จลงมา เพื่อเปิดหนทางสวรรค์ ให้แก่ประชา
และนั่นคือเรื่องราวของคริสต์มาส การเกิดของพระเยซูคือเหตุผลที่เราเฉลิมฉลองคริสต์มาส เราฉลองการเกิดของพระองค์ เพราะชีวิตของพระองค์บุตรของพระเจ้า เกิดที่เมืองเบธเลเฮมเพื่อสละพระชนชีพให้แก่เรา นี่เป็นหนทางเดียวสู่ชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ ดังนั้นในขณะที่เราให้ความสำคัญกับการมาเกิดของพระเยซู มันสำคัญยิ่งกว่านั้นคือ พระองค์ยอมตายเพื่อบาปของเรา
องค์พระกุมารน้อยทรงบรรทมในรางหญ้า ไม่มีเปลทองซึ่งจะรองรับพระกายา ดาราทรงสว่างกระจ่างรัศมี ลงเหนือที่พระบรรทมแห่งองค์จอมโลกา
อย่าให้คริสต์มาสผ่านไปอย่างไร้ค่า คริสต์มาสเป็นการระลึกถึงการมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์มาเพื่อจะนำของขวัญแห่งความสุขมาให้กับมนุษย์ทุกคน มนุษย์ถูกบาปทำลายความสุข ความสุขหาย ความทุกข์ทวี คริสต์มาสพระเยซูมาเพื่อรับโทษบาปแทนมนุษย์ทุกคน โดยการตายบนไม้กางเขนเพื่อให้ทุกคน พระองค์มาเพื่อนำบาปไปจากมนุษย์ เพื่อมนุษย์ทุกคนจะสามารถพบกับความสุขที่แท้จริงได้ เพียงแค่คุณเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้า เป็นจอมเจ้านายในชีวิตของคุณ ให้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด พระเยซูช่วยคุณนะคะ คริสต์มาสนี้คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในความทุกข์อีกต่อไป คุณสามารถพบกับความหมายที่แท้จริง และพบกับความสุขที่แท้ในพระเยซูคริสต์ได้ชั่วนิรันดร์ เพียงคุณอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของคุณ ถ้าคุณปรารถนาเช่นนั้น ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันกับพวกเรานะคะ
ให้เราก้มศีรษะหลับตาและอธิษฐานตามนี้นะครับ ขอบคุณพระบิดาในสวรรค์
คุณพระบิดาในสวรรค์
ที่ได้ประทานของขวัญที่ยิ่งใหญ่
ที่ได้ประทานของขวัญที่ยิ่งใหญ่
คือชีวิตของพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
คือชีวิตของพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
พระเยซูคริสต์เจ้า
พระเยซูคริสต์เจ้า
มาบังเกิด
มาบังเกิด
เพื่อตายเพื่อเรา
เพื่อตายเพื่อ
เพื่อแบกความผิดบาป
เพื่อแบกความผิด
ความแช่งสาป
ความแช่ง
ออกไปจากชีวิตของเรา
ออกไปจากชีวิตของเรา
และประทานพระพรนานาประการ
และประทานพระพรนานา
ประทานชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ประทานชีวิตใหม่ ชีวิตอย่างที่พระองค์มี ลูกขอรับพระเยซู เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเจ้านายในชีวิตของลูก ด้วยความเชื่อ ว่าพระองค์เป็นทางเดียวเท่านั้น ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน
ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน
และเป็นขึ้นจากความตายในวันที่สาม
และเป็นขึ้นจากความตายในวันที่สาม
ลูกจะติดตามพระองค์
ลูกจะติดตามพระองค์
ตลอดไป ลูกอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
เอเมน หากคุณได้อธิษฐานจากหัวใจของคุณนะครับ และนี่เป็นครั้งแรกเลยที่คุณได้อธิษฐานรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ผมอยากจะขอ ดีใจกับคุณด้วยนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ สุขสันต์วันที่เราระลึกถึงการมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ ขอให้ความรักสันติสุขและพระคุณของพระเจ้าสถิตอยู่กับทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ